สวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับไทยอุดรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือพายุมาเด้อ นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่ง ตอนนี้พี่เพชรก็ตื่นตีห้าก็นั่งพักแป๊บหนึ่งก็เดินออกมาสำรวจ บริเวณ ต้นไม้ที่ได้รับน้ำฝนเมื่อคืน หลังจากที่ฝนตกมา น้ำของเราก็เต็มคลองไส้เป็ดนั่นเองเด้อ นี่เห็นไหม พี่เพชรก็พามาดู พามาสำรวจดูว่า มันเปียกขนาดไหน ต้นมงต้นไม้ของเรา แต่ตกแรงเมื่อคืนอ่ะ ทั้งลมทั้งฝนเลยเมื่อคืน แต่โชคดีอย่าง ก็ลม ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ถือว่าแรงอยู่ นี่ ก็ยังดี ลมก็ถือว่าแรง แต่ก็ลมแบบน่ารัก ฟ้าร้องก็ร้องแบบโอเค ร้องแบบ อืม ไม่น่ากลัว แต่ถามว่าน่ากลัวไหม ก็น่ากลัวอยู่ดีนั่นแหละ ไปเดี๋ยวเรามาดู วันนี้ภารกิจของพี่เพชรเช้านี้ก็น่าจะลดไฟเด้อช่วง สายๆเพราะว่าหลอดไฟเราอยู่ตรงนี้ จำเป็นที่จะต้องเอาไฟลง แล้วก็ไปประดับตกแต่ง ตามมุมต่างๆของเรานั่นเอง นี่ ช่วงเช้าพี่เพชรก็ออกมาทำคลิปแล้วก็ เดินออกกำลังกาย แกว่ง แขน เนี่ย เดินสูดอากาศบริสุทธิ์ให้ปอดเราทำงาน นี่หลังจากเมื่อวานก็ค่อนข้างจะล้านิดนึง นี่บรรยากาศช่วง เช้าตีห้าวันนี้ก็น่าจะมีฝนอยู่ เพราะว่าฟ้ายังเป็นน้ำอยู่นน แต่ไม่แน่อาจจะสายๆอาจจะฝน แดดอาจจะมาก็ได้ แต่ตอนเช้านี่ก็ ยังครึ้มๆอยู่ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนนะเมื่อคืนนะ นะจามซะเลย นี่ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืน นี่เมื่อวานพี่เพชรก็ขุดออกจากตรงนี้หนึ่งกอ หนึ่งกอใหญ่ มุมนี้นี่แหว่งไปเห็นไหม นั่นแหละ นี่บรรยากาศช่วงเช้าๆตีห้าครึ่งก็จะประมาณนี้ นี่ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนจะมีแรงอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็จะมี นอกที่เหลือก็เป็นตกลิน ตกปล่อยๆนี่โอ้ย ต้นไม้ค่อยหล่นไป สองต้นเลย เนื่องจากโอ้ย หล่นต้นน่ะนะ ไอ้ยะโอ้ยหล่นหลายต้นอยู่ต้นนี้เนื่องจากแรงลม เดี๋ยวพี่เพชรเอาขึ้นก่อนเด้อ นี่พี่เพชรก็เอาต้นไม้ขึ้นแล้วหลังจากแรงลมเมื่อคืน นางก็จะร่วงไป นี่โอเคไม่เป็นไรเอาขึ้นเรียบร้อยแล้ว นี่ ช่วงเช้าๆก็จะประมาณนี้เด้อพี่ๆทุกท่านนี่ ดูต้นมงต้นไม้ของเราวันนี้ก็ภารกิจของเราคือจัดตกแต่ง มุมต่างๆ ให้มันสวยงามจัดตกแต่งเติมไฟ นั่นแหละเดี๋ยวมาดูความสวยงามอลังการงานสร้างของร้านอีเป็ดที่จะมาในอีกรอบต่อไป รอบนี้ใครเข้ามาต้องหลงมนร้านอีเป็ดเนี่ยขอบอก เพราะว่าพี่เพชรกล้าการันตีได้เลยเพราะว่าพี่เพชรจัดสวนกับมือ แล้วก็ดูแลเองทั้งหมด นี่ไอเดียทั้งหมดพี่เพชรก็จัดการ นี่ หาตามประสบการณ์ที่เราเคยเห็นมาแล้วก็ อันไหนที่เราชอบเราก็เติมลงไป นี่ นี่เห็นไหมมองแบบนี้ก็เห็นไหมเริ่มแล้วเริ่ม ให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ก่อนมันต้นไม้มันยังไม่เต็มมันค่อนข้างจะ โล้นนิดนึงแต่ตอนนี้ก็เริ่มมี แตกใบแตกพุ่มให้เห็นเยอะแล้วนี่รับรอง ตอบต่อจากนี้ไปอีก เข้ามาใช้บริการร้านอีเป็ดของเราจะต้องหลงมนแล้วก็ โอเคพี่เพชรกล้าการันตีเลย นี่ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับเพชรแล้วก็เด็กๆเราเด้อ นี่ ภารกิจของเราวันนี้ก็โอเค เช้านี้เช้าสดใสเดิน ออกกำลังกายเช้าๆนี่ดูต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้ดอกหญ้า ตามภาษา ตากับยายนี่ เห็นไหมนี่คุณนะ โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อวันนี้ตามดูคลิปเด้อบ๊ายบาย